สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโนกวงเส็งครับและคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูคันนี้เลยนะครับผมรถขวัญใจคนไทยนะฮะแน่นอนครับ TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับรถที่สามารถใช้ได้งานได้ทุกอย่างบนโลกนะครับผมทั้งขนของขนคนนั่งสบายเครื่องอึดเครื่องทนนะฮะขึ้นเขาลงเขาลงห้วยได้หมดแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ครับตัว TOYOTA COROLLA ALTIS ครับคันนี้มารุ่นของตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับรถเนี่ยปี สองพันสิบสี่ นะฮะเกียร์ออโต้นะครับแล้วคันนี้ภายในเป็นเบาะหนังโทนสีเบจเออแล้วรถเนี่ยสีบรอนซ์เดิมๆนะครับและคันนี้เราการันตีให้เลยครับว่าไม่ใช่แท็กซี่ปลดป้ายและไม่เคยมีประวัติการติดตั้งแก๊สด้วย ตัวรถบอดี้สวยนะฮะและประวัติดีครับและที่สำคัญราคาดีมากๆคันนี้นะครับจากราคาปกตินะฮะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคานี้ว่าถูกแล้วนะเอาไปอีกครับผมในราคาสุดพิเศษครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมมานะฮะเดี๋ยวเรามาดู detail คันนี้กันดีกว่าสำหรับตัว Corolla Altis นะครับเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะฮะอ่ะคันนี้ครับผม บอกเลยว่าสวยนะนะฮะคันนี้ก็ดีไซน์ gen ใหม่ขึ้นมานะครับจะเป็นตัว gen หลังจากโฉมหน้าแบนนะครับผมอ่ะคันนี้ครับพวกกันชนนะฮะไม่มีรอยชนรอยกระแทกนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะฮะแล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยไม่มีพวกรอยคราบเหลืองนะครับร่องรอยจากการใช้งานหนักหรือว่าพวกรอยจากไองานนะฮะอ่ะน้ำขังก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวลองไปดูภายในห้องเครื่องกันดีกว่าคันนี้ อ่าสำหรับออติสคันนี้นะครับเขาจะมาในรุ่นของตัวเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ Duo วี วี ที ไอ นะครับ เรียบร้อยแล้วคันนี้นะฮะขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรครับตัวนี้เป็นตัวรุ่น หนึ่งจุดหก นะฮะนี่เป็นไง นะครับคันนี้ไม่เคยมีประวัติการติดแก๊สด้วยห้องเครื่องแห้งเดิมสวยๆนะครับผมไม่มีสาดสีไม่มีพ่นซอกนะฮะแล้วก็พวกอุปกรณ์อะไรอะไรต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้หายห่วงนะครับผมหาง่ายราคาถูกนะฮะอ่ะนะครับด้านข้างครับเม็ดอาร์คนะฮะซอกในเดิมครับผมคานหน้าสภาพเดิมสวยนะฮะนี่เป็นไงพวกรอยดอทแรงต่างคือเดิมจากโรงงานนะครับและคันนี้ นะฮะ พวกรอยไม้กวาดหัวน็อตฝากระโปรงหน้า นะครับผมสติ๊กเกอร์อ่ะสติ๊กเกอร์กันกระแทกนะฮะนี่เม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์โรงงานอะไรก็ยังอยู่ครบแผ่นรองความร้อนก็อยู่ในสภาพที่ดีนะคันนี้นะฮะประมาณนี้ครับในส่วนของตัวด้านหน้าเดี๋ยวลองไปดูด้านข้างกันบ้าง นี่เป็นไงด้านข้างโอ้โหถือว่าออกแบบมาให้ดีนะครับผมอ่ะ คันนี้ครับล้อแม็กเป็นล้อเดิมโรงงานนะฮะคันนี้ระบบดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมนี่เป็นไงนะฮะอ่าดุมเป็นห้ารูนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะเห็นนั้นได้บ่อยนะครับนี่แบบนี้ในประเทศเราอย่างเงี้ยเบาะหนังสภาพสวยด้านข้างสติกเกอร์ล็อกเด็กก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะที่คนต้องสังเกตเวลาดูรถมือสองนะครับผมว่ามีสีพ่นทับไหมสติกเกอร์ยังอยู่ไหมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว นี่เป็นไง เสาบีนะครับฝั่งของคนนั่งนี่พวกซอกในเดิมหัวน็อตเดิมอ่ะสติกเกอร์เดิมนะครับผมสติกเกอร์แผ่นเพจนะฮะอันนี้เดิมจากโรงงานใครแกะนี่ยุ่งเลยนะครับอ่ะ นะฮะเม็ดอาร์คต่างๆสภาพสวยนะครับไม่มีร่องรอยจากการพลิกคว่ำ นะฮะแล้วก็พวกซอกในไม่มีสาสีนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะฮะคอนโซลจะเป็นสี two-tone ดำตัดเบจนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะฮะเป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานนะเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับแล้วก็แอร์ Toyota บอกเลยว่าทั้งทนทั้งเย็นนะฮะแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับมีระบบ manual นะฮะหรือว่าเกียร์ Tiptronic ครับผม shift เกียร์ขึ้นลงได้นะฮะแล้วก็ตัวเบาะ อ่ะนี่เป็นเบาะหนังนะครับพวกปีกแรงต่างของตัวเบาะเนี่ยนะฮะไม่ทรุดไม่ฉีกนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวลองดูในส่วนของตัวด้านท้ายกัน นะครับอ่ะออติสคันนี้นะฮะอ่ะมีสัญลักษณ์ Corolla Altis แล้วก็ตัว หนึ่งจุดหก จี บ่งบอกถึงตัวรุ่นย่อยของเขานะครับผมอ่ะสำหรับไฟท้ายรุ่นนี้นะครับผมเขาก็จะได้เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่นะครับเป็นขีดเส้นแบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะรุ่นนี้เขาก็สามารถเปิดได้จากรีโมทได้ด้วยนี่แบบนี้ อ่ะกดค้างนะครับผมอ่ะมันก็จะปลดล็อกให้นะฮะ นี่เข้ามาดูภายในกันดีกว่านะสำหรับตัวพื้นที่เก็บสัมภาระครับบอกเลยว่า ดีมากนะครับผมกว้างมากนะฮะ เป็นไงจุกระเป๋าใบใหญ่แน่นอนนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัว body นะครับคันนี้ไปดูกันดีกว่าเป็นไง พวกเม็ดอาร์ครอยไม้กวาดนะครับอุปกรณ์ติดรถอ่ะมีให้คุณครบแล้วก็ตัว body เนี่ยคันนี้ไม่เคยมีประวัติการเจาะหรือว่าติดตั้งแก๊สด้วยอย่างที่บอกไปนะครับผมนี่เป็นไงสวยแห้งเลยคันนี้นะครับมองหาออติสอยู่คันนี้ตอบโจทย์แล้วก็พวกเม็ดอาร์ครางน้ำ นะฮะหัวน็อตฝาท้ายก็ไม่มีรอยไขรอยถอดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลองไปดูในส่วนของตัวฝั่งของคนขับกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเริ่มจากเสาบีดีกว่านะครับนี่ นะครับเสาบีเป็นไงหัวน็อต ไม่ถอดนะครับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะฮะซอกในเดิมนะครับคันนี้แล้วก็ นี่อ่ะดูเม็ดอาร์คนะครับ กลมเดิมจากโรงงานนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวระบบไฟฟ้านะฮะคันนี้ครับ กระจกไฟฟ้านะฮะรอบคันสี่บานเลยแล้วก็คนขับเป็นออโต้มีระบบ central lock นะครับแล้วก็ในส่วนตัวที่จับ เก้าพัน บาทนะฮะแล้วลดให้คุณอีก สองหมื่น นะฮะเหลือ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้ปี สิบสี่หน่วยตัวท็อป หนึ่งจุดหก นะครับผมรถสีเดิมนะฮะและสีนี้ดูแลรักษาง่ายมากนะครับผมใครสนใจคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมติดต่อพวกเราเลยครับ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 ครับหรือว่า Line Official นะฮะที่ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับมีแอดด้านหน้าด้วยนะฮะและถ้าพี่ๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจพวกเราง่ายๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพร้อมพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะฮะและคลิปนี้ครับพวกเราทีมงานกวงเส็งต้องลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ